เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมสวัสดีตอนเช้านะฮะ สวัสดีตอนนี้เวลาประมาณเอ่อหกโมงหกโมงน่าจะหกโมงเป๊ะๆนะฮะหกโมงนิดๆตีห้าหกโมงนะฮะเช้าเลยแหละวันนี้เช้าจริงๆยังไม่ได้นอนกันเลยฮะนั่งเล่นกันอยู่ เมื่อคืนกินหมูทะกัน <laughs> นั่งเล่นกันฉ่ำๆเลยฮะ ก็เลย พอดี มาดูแตงโมพอดีก็ได้ได้อัปเดตพอดีนะฮะ แตงโมเรา หลังจากที่ถ่ายไปคลิปเมื่อกี้ฮะแตงโมเราคลิปเมื่อกี้ได้ห้าสิบ ห้าสิบกว่าวันนะฮะ หลังจากห้าสิบกว่าวันผ่านมาประมาณสิบ สิบวันสิบกว่าวันนี่แหละผ่านมาสิบกว่าวันนี่แหละ อ่าที่เราถ่ายคลิปคลิป คลิปแรกที่เราถ่ายอ่ะไม่ใช่คลิปแรกคลิปเมื่อกี้อ่ะ คลิปล่าสุดที่เราถ่ายแตงโมไปอัปเดตแตงโมไปอ่ะลูกมันยังเล็กๆเนาะ ลูกเล็กๆเล็กกว่านิ้วโป้ผมอีกเล็กกว่านิ้วโป้มือผมอีกเออ วันนี้เรามาพามาดูฮะพามาอัปเดตลูกแตงโมผ่านไปสิบวัน นี่เห็นไหมเห็นไหมลูกลูกแรกเห็นไหม เห็นลูกแรก ดูดิ นี่ผ่านไปสิบวันนะใหญ่กว่ากำปั้นผมแล้ว นี่โอ้โหลูกสวยๆเลยฮะ เหมือนรูปหัวใจเลยเนาะนี่ดูแบบนี้นี่ มันจะมาเป็นแบบนี้เออ แตงโมทรงหัวใจนะ ไม่รู้แตงโมพันธุ์อะไรนะฮะพอดีได้มาจากโรงงานผลิตเอ่อเมล็ดพันธุ์ส่งนอกนะ ไม่ใช่ผลิตสิ เป็นโรงงานอ่า พวกอ่า คัดแยกเมล็ดพันธุ์เออส่งนอกนะฮะส่งต่างประเทศนะไม่มีขายในไทยนะ อันนี้คือผมได้มานะพี่ที่ทำงานแจกรรมให้มา <laughs> นี่เห็นไหม เห็นไหม เป็นทรงเดียวกันหมดเลยนะฮะทรง เหมือนทรงรูปหัวใจเลยนะฮะ เห็นไหมนี่ไอ้ลูกเล็กๆมัน ตอนผมถ่ายไอ้ตอนแรกลูกเล็กกว่านี้อีก เออแป๊บเดียวนี่ ลูกประมาณเท่านี้เนี่ยลูกประมาณเท่านี้เยอะมากนะ แต่ตอนนี้คือมันเริ่มติดลูกใหญ่แล้ว แต่ เราไม่คาดหวังเอา ติดลูกใหญ่ขนาดไอ้เยอะขนาดนั้นนะ เราคาดหวังไม่ได้เลยนี่นี่ลูกลูกแรกที่เราถ่ายไอ้ ถ่ายคลิปอ่าปกปกคลิป ที่เราถ่ายเจาะจงถ่ายเลยเออคลิปเมื่อกี้นี่ลูกนี้เลยนะ เห็นไหม ใหญ่แล้วนะ ใหญ่กว่ากำปั้นแล้วนะเห็นไหม ใหญ่กว่ากำปั้นผมแล้วนะ นี่ลูกนี้ทรงเหมือนจะกลมแต่ไม่กลมนะฮะ มันไม่รู้ไม่รู้ชื่อพันธุ์แตงโมนะฮะไม่รู้แตงโมอะไร ผมได้มาสองพันฮะ ไม่ใช่สองพันเมล็ดนะ <laughs> เป็นสองพันคือ ชื่อสายพันธุ์อะแต่ผมไม่รู้รู้จักชื่อมัน นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวพอมันได้ที่ผมก็จะอัปเดตเรื่อยๆนะฮะ แตงโมช่วงนี้น่า ช่วงนี้แตงโมน่าอัปเดตมากนะฮะ เพราะผมก็ได้เอาน้ำใส่เรื่อยๆนะ น้ำบ่อน้ำที่เล่นแหละ สระน้ำส่วนตัวนั่นแหละ <laughs> เออ ผมก็ได้สูบล้างแล้วก็สูบมาตรงนี้ นี่มาดู เยอะอยู่นะฮะ เยอะอยู่ นี่ลูก เห็นไหม นี่ลูกแตงโม สองลูกนะฮะ ติดกัน นี่ สองลูกติดกันเลยนะฮะ นี่ลูกนึงอยู่นี่ นี่ นี่ อยู่กลางๆก็มีฮะ เยอะแยะไปหมด เนี่ยล่ะ <laughs> อู้เหยียบเหยียบเหยียบแตงโมหักหมดแล้ว <laughs> หักหมดแล้ว พวกนี้ไม่เป็นไรฮะ เหยียบหักไม่เป็นไร พวกยอด พวกยอดที่เสียไป พอตอนนี้เราเก็บยอดเฉพาะยอดที่ติดลูกนะฮะ ยอดอื่นไม่เป็นไรนะ หักนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร นี่เห็นไหม ข้างใน ส่วนมากมันจะอยู่แบบ เอ่อ ในโพรงหญ้าในใต้ใบของมันนะ มองไม่เห็นหรอกส่วนมากนะ ถ้า ถ้าต้นนอกๆนี่ก็จะเห็นมันอยู่ข้างนอก แต่ลูกใหญ่ก็จะมีลูกนี้แหละ ลูกนี้กับลูกนี้แหละ ใหญ่แบบใหญ่ลูกสวยเหมือน เหมือนทรงหัวใจเลยนะ เป็นรูปหัวใจเลยนี่ แต่ลูกนั้นเหมือนหัวใจกว่านะ นี่มาดูลูกนี้ ลูก นี่ลูกนี้ ลูกนี้เหมือนหัวใจมากนะ เห็นไหม มันเป็นทรงแบบทรงหัวใจเลยแหละ นี่ อ่า ถ้าวางสามเหลี่ยมนะ เออ หัวใจเลยแหละ แตงโมพันธุ์อะไรไม่รู้ <laughs> ใครรู้ช่วยอัปเดตที <laughs> ช่วยคอมเมนต์ทีนะฮะ ผมก็ไม่รู้เลย อันนี้คือได้แต่เมล็ดมาไม่ได้ชื่อชื่อพันธุ์นะฮะ เห็นไหม บางอันก็เกิด บางอันก็ไม่เกิด ที่ผมได้มาเป็นสอง สองพัน สองเมล็ดสองแบบนะฮะ คือแบบแรกผมปลูกไว้ตรงนู้น ที่ข้างบ่อกุ้งอ่ะ เออ ที่เมล็ดใหญ่ๆอ่ะ ใหญ่ๆแบบเกือบเท่านิ้วก้อยอ่ะ เออ เกือบเท่านิ้วก้อยผมเลยนะ จริงๆนะ เมล็ดไอ้ที่ผมปลูกตรงนู้น แต่เป็นลูกยากนะ ยังไม่ติดลูกเลยตอนนี้ อันนี้คือเมล็ดแบบเมล็ดเท่าเมล็ดแตงโมบ้านเราทั่วไปนะ ตรงนี้แปลงนี้ เออ เฉพาะแปลงนี้นะ เมล็ดเหมือนแตงโมบ้านเราเลย แต่ลูกไม่เหมือนนะ ลูกแตงโมไม่เหมือนนะ ส่วนมากแตงโมบ้านเราก็จะมีลูกยาว ลูกกลม ลูกดำ ลูกเขียวอ่อน ลูกสีแบบนี้แหละ แต่มันไม่ใช่ทรงนี้ มันจะเป็นทรงแบบทรงยาว เรียวยาวกับทรงกลมเลย เออ สำหรับแตงโมบ้านเรานะ เออ อันนี้คือมันแปลกๆไงไม่รู้ <laughs> นี่เห็นไหม มันแปลกๆเนาะ มันไม่ยาวแล้วก็มันไม่กลม <laughs> อะไรครับนี่มันแตงโมพันธุ์อะไรครับนี่ เดี๋ยวมารอดูตอนสุกนะว่ามันจะหวานไหม ผมไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ อ่าขี้วัวนี่ก็ไม่ได้ใส่ตรงโคนนะอันนี้ลุงแกมายายแปลงนาแกเฉยๆเราก็ผลพลอยได้เฉยๆนะ ส่วนมากเราก็แค่รดน้ำแหละรดน้ำก็เพิ่งจะมาลดนี่แหละตอนเป็นลูกนี่แหละแต่ก่อนไม่ได้ลดเลย <laughs> ก็ ประมาณนี้ฮะแตงโมเรา เดี๋ยวรออัปเดตเรื่อยๆฮะตอนนี้ช่วงนี้น่าน่าอัปเดตมากช่วงนี้แตงโมกำลังลูกเป็นโตนะฮะลูกโตแล้ว ช่วงนี้แป๊บเดียวฮะโตแป๊บเดียวเห็นไหม ดูฮะอันนี้คือลูกนี้ ขนาดเท่านี้นะฮะวันนี้เอ่อ รอดูอีกสัก สามสี่ วัน ลูกนี้จะแบบเริ่มเทิ่มเลยแหละเออแป๊บเดียวจริงๆนะฮะ นี่ฮะมันเป็นทรงเดียวกันหมดเลยนะฮะนี่เห็นไหม ดูเล็กๆแบบนี้เหมือนเหมือนจะเป็นไอ้ทรงยาวนะเหมือนจะเป็นไอ้พวกแตงยาวแตงพวกทรงเรียวยาวเนาะ แต่พอโตมามันเป็นทรงแบบนี้หมดเลยเออเป็นทรงหัวใจหมดเลยอ่ะ เออ เดี๋ยวรออัปเดตเรื่อยๆนะฮะ แต่ลูกนี้มันจะกลมนะแต่ไม่กลม ไม่ได้กลมดิกอะไรขนาดนั้นโอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละไม่ได้ยาวเหยียดอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม <laughs> ไปแล้ว